สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่อ้อม
อยู่ที่สวนทุเรียนนะคะ เป็นสวนทุเรียนของลุงอ้อมเองค่ะ
เวลามาระยองมาบ้านเกิดเนาะก็คือต้องแวะตลอดใช่ไหมคะพี่อ้อม
ใช่ จะแวะมาตรงนี้ตลอดนะคะ เพราะว่ามาหาลุงด้วยนะคะ แล้วก็มันก็อยู่ใกล้ๆบ้านพี่ที่ระยองด้วย ก็จะแวะมา เพราะว่าพี่อาจจะมาตอนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำ
อืม
แล้วช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ผลไม้ออกพอดี ส่วนลุงพี่อ่ะไม่ได้ใส่ปุ๋ยแค่รดน้ำอย่างเดียว
บ้านอะไร
คือไม่ได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยหรือเร่งอะไรทั้งสิ้นเลยจะเรียกว่าเป็นทุเรียนออร์แกนิกก็ได้
อืม อืม แบบธรรมชาติเลยนะคะ
ใช่ใช่แล้วเนื้อทุเรียนที่เนี่ยคือแบบดีมาก แล้วก็คือมีทั้งชะนีและหมอนทอง มีระกำ
อ่า
มีทุเรียนนี่ละนี่ระกำ
นี่นะคะกำลังแกะเลย
ใช่แล้วก็มีทุเรียนนะคะ แล้วก็จะมีมังคุดมีเงาะแต่เงาะไม่เยอะนะคะ
อ่า
แต่มังคุดค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าวันนี้ยังไม่สุกเนาะตอนนี้กำลังแบบว่าออกลูกนะคะ
นะมันเริ่มออกแล้ว ใช่เขา ใช่สวนลุงพี่เนี่ยจะเหมือนกับว่าออกช้านิดนึง
มาแบบมาสวนทีเดียวคือจบได้ผลไม้หลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ อันนี้คือเอาจริงๆ แทบจะไม่ได้ขายแต่ว่าบางปีอะที่แบบทุเรียนมันดกมากอะก็มีคนมาเหมาสวนไปเลย
อ่า อืม
แต่เอาจริงๆว่าแทบทุกปีคือถ้าออกลูกคือแจกญาติพี่น้องหมดเลยคือไม่ได้ขายแต่มังคุดก็จะมีคนมาเหมาเก็บไปขายทุกปีเพราะมังคุดจะดกแทบทุกปีใช่ค่ะ
อ่า คือแบบว่า มังคุดเยอะอ๋อ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นนะคะ เหมือนมีคลอง เป็นคลองใหญ่เลยนะคะ
ใช่อันเนี้ยคือเป็นคลองแบบคลองธรรมชาตินะไม่ได้ขุดบ่อขุดอะไรพอหน้าฝนนะคะท่วมทุกปีตรงนี้ท่วมหมดขึ้นไปถึงครึ่งบ้านลุงพี่เลยอะต้องพายเรือกันเลยอะ
อ่า
อุ้ยแต่ดกนะดูเลยดูดิเห็นว่ามังคุดอะแล้วมังคุดต้นหนึ่งอะเก็บได้เยอะมากแล้วเก็บทีทีต้องสอยทีละลูกอะคือบางครั้งอะถึงกับอ้วกอะคือเก็บถึงกับอ้วกจริงๆนะ
ใช่ <laughs> อ่ะใช่ไหมต้องคัดใช่ไหมคะ
มังคุดแล้ว ใช่แล้วถึงเวลาราคามังคุดถูกอะ
อ่า
คือแบบเก็บแล้วไม่คุ้มจริงๆนะแต่เราก็ต้องเก็บคือเราเสียดายอะ
อืม ใช่
เก็บแล้วไม่คุ้มอะบางครั้งแบบเก็บเสร็จจะเป็นลมพี่เคยจริง
<laughs>
คือแบบจะเป็นลมเลยอะ
อ่าใช่ไหม
เออมัน
ก็คือเพราะว่าเราต้องแบบแหงนหน้าขึ้นแล้วก็ต้องเลือกทีละลูกละลูกละลูกอะไรเงี้ย
ใช่ ทีละลูกทีละลูกใช่
คือเราจะเก็บมั่วซั่วแบบ
ไม่ได้
ทุก
ใช่แต่เวลามันสุกอะแต่ว่าเวลามันสุกมันก็จะพร้อมกันหมดแหละ
ทุกลูกเลยไม่ได้ อืม
อืม แต่แบบโอ๊ยเงยอย่างเงี้ยก้มมาทีอย่างเงี้ยคือหน้ามืดอะถึงกับหน้ามืดอะอืม
<laughs> อ่าใช่ อันนี้ต้นอะไรคะ
เนี่ยต้นทุเรียนแต่ทุเรียนลูกนี้เดียวอันนี้
ใช่ <laughs> ทุเรียนยังไม่แบบยังเก็บไม่ได้นะคะตอนนี้
แต่ว่า เนี่ยใครอยากทำสบู่ใบบัวบกนะ มาเก็บไป
<laughs> อ่าใช่ใช่
เยอะมากจริงอ่ะ
ไม่ใส่ยาไม่ใช้สารเคมีนะคะ
ใช่ไม่ฉีดยาไม่ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะ นี่เจ้าของสวนอันนี้ลุงแอดเจ้าของสวนค่ะ
พาชมไปด้วยคุยไปด้วย อ่า
นี่เจ้าของสวน <laughs> ติดต่อได้
ถ้าอยากมานี่คือ ที่ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
จะเป็น
อ๋อ
อ่า
ก็ ติดตั้งที่นี่วังว่า
ค่ะ
หวังว่าอำเภอแกลงจังหวัด
วังว่า อำเภอแกลงหนองน้ำขุ่น
ระยองหนองน้ำขุ่น
แวะมาได้นะคะแวะมาชมได้นะคะหรือว่าแบบอยากได้ผลไม้ <laughs> อยากได้ผลไม้ออร์แกนิกนะคะก็สามารถมาที่สวนนี้ได้นะคะ ชื่อสวนชื่อว่าอะไรคะคุณลุง
<laughs> ลุงดูแล
ชื่อไม่มี
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อหรอก
ไม่มี ชื่อ
เนี่ย อ้อมมาง่ายที่สุด
อ่า ชื่อสวนนะคะออมมี่ใช่ไหม <laughs> นี่นะคะตอนนี้ทุเรียนนะคะเป็นลูกประมาณนี้นะคะเดี๋ยวประมาณสัก 2-3 เดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
ก็น่าจะได้
ก็ กินได้นะคะ
ใช่แต่เนื้อทุเรียนที่นี่บอกเลยว่าดีจริงดีมากกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าสวนนี้เพราะว่าอายุของทุเรียนอะคือมันแบบ หลายสิบปีด้วยอะมันเป็นทุเรียนที่แบบทุเรียนเก่าทุเรียนแก่ไม่เหมือนต้นทุเรียนใหม่ๆอะพอมันออกลูกแบบรุ่นแรกสองรุ่นสามรุ่นอะมันยังกินความอร่อยยังไม่ใช่
อ่า อ่า ความอร่อยยังไม่อันนี้ใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้แต่อันเนี้ยคือความอร่อยได้เลย
อืม
คนทั่วไปอะชอบกินทุเรียนหมอนทองแต่สำหรับถ้าเป็นแบบว่าชาวสวนจริงๆเขาจะเลือกกินชะนีนะน้องกุ้ง
อืม อืม
บางคนบอกว่าชะนีกลิ่นแรงแต่พี่จะบอกเลยว่าถ้ามันสุกกำลังดีที่ไม่สุกจนงอมเกินไปมันจะเหนียวจะมันและความหวานมันจะแบบโอเคคือกลมกล่อมอะเนื้อแบบหนึบอะอันเนี้ย
กลิ่นแรงอ่ะ อืม อ่า อ่าฮะ
หมอนทองอะเนื้อไม่หนุบไม่หนึบ มันจะเป็นเนื้อมันจะเป็นเส้นๆถ้าคนกินทุเรียนเป็นจะไม่ค่อยถ้าเลือกได้เลือกชะนี
อ่า อ่าใช่ไหมแล้วก็ราคาถูกกว่า
อืมใช่ แล้วใครได้กินชะนีใช่ราคาถูกกว่าแล้วใครได้กินชะนีที่มันเนื้อแบบกำลังพอดีนะแล้วสุกแบบธรรมชาตินะติดใจทุกคนน้องกุ้ง
<laughs> อ่าราคาถูกกว่า อร่อย
ใช่เพราะว่าเวลาส่วนเนี้ยชะนีออกมาแล้วอ่ะก็คือเอาแบบแก่สุดแก่จัดแล้วเก็บออกมาแล้วพี่ตาลกับพี่เอ๋จะเป็นคนเอาไปขายลูกค้าแบบรู้เลยคือติดเลย
อืม ค่ะ
อืมบ้านหลังนี้นะคะก็เป็นบ้านของลุงจะบอกว่าลุงสร้างเองออกแบบเองสร้างเองปลูกเองจริง
หลังใหญ่มาก อ๋อ
เขาเป็นวิศวกรไงเขาก็จะแบบ
คือเมื่อก่อนอ๋อ เป็นวิศวะนะคะ
เขาเป็นวิศวกรโยธาไง
อืมเป็นวิศวกรโยธา
ออกแบบเองมีชั้นใต้ดินด้วยเห็นปะ
อืม
คือไม่เหมือนที่ไหนไม่มีที่ไหน
แล้วก็เก็บของเนาะคือแบบ
ออกแบบเองปลูกเองสร้างเอง
แล้วบ้านถ้าเป็นบ้านตึกอย่างเงี้ยคือเย็นความเย็นนะคะแล้วอยู่ท่ามกลางแบบว่าธรรมชาตินี่คือแบบ
เย็นใช่
คือดีอ่ะทุกคนคือดี
เขาเอามาจากโน้นจากไอ้เขาบอก
โอ้ต้นใหญ่
ก็ไม่เป็นไรใหญ่ก็เอา
อย่างเงี้ยติดแน่ อย่างเงี้ยขึ้นแน่
ไปเอาใส่รถไปเลย
กำลังไป อ๋อต้น
เอาสิโอ้โหลุงก็เปิดทางขนาดนี้แล้วย้ายขาด มีสองต้นนี่นะ
ซื้อของมาไม่ยอมขึ้น
ลุงเพาะเองไงครับ
ฮะ
ลุงเพาะเองไงครับ
เอามาจากหนองจอกในที่นี่มันมีอยู่แล้วลงไว้แล้วสองต้นแล้ว
อันนี้ลงดินได้เลยป่ะครับ
เออ
เขียว ก้านแดง
พลังใบ
เดี๋ยวเลยตา เนี่ย โอ้ยแต่ เนี่ยได้อยู่แต่มันอ่อนไปหน่อย
เดี๋ยวเลยรับรอง เอาเฮ้ยของตาต้องใบนู้นใบนั้นหนา
อันนี้ต้นอะไรต้ม
ส้ม
นี่อะไรไม่ต้อง
ค่ะวันนี้นะคะอ้อมกับกุ้งนะคะ ก็พาชมสวนของลุงเรียบร้อยแล้วส่วนนี้คือแบบมันไม่ได้แบบว่าเป็นจัดสรรเป็นระบบเป็นระเบียบอะไรอะไรเลยนะคะ เพราะว่าส่วนอันเนี้ยมันไม่ได้ทำเพื่อเป็นธุรกิจ
อ่า อ่าแต่อันนี้ปลูกเพื่อกิน
แต่มัน ใช่เพื่อกิน
ในครอบครัว
เวลาญาติพี่น้องมาก็คือแบ่งๆกันไปนะคะแต่ถ้ามันออกเยอะเราก็จะขายก็คือมีคนมาเหมาสวนขายเราก็ขายบางครั้งก็ญาติพี่น้องเนี่ยแหละเอาไปขายกันเอง
อ่า อ่าใช่ค่ะ อ่า อ่าใช่ใช่
ไม่ได้มีคนมาเหมาอะไรเยอะแยะนะคะ แล้วเนี่ยอีก2-3เดือนถ้าสมมติว่าลูกมันใหญ่แล้วกินได้แล้วนะคะ เราก็จะมาบอกต่อเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะแต่ถ้าสมมติว่ามีแบบว่าเหลือเยอะๆเหลือเยอะๆแล้วใครแบบเรากินยั่วๆแล้วใครอยากได้ก็ค่อยว่ากัน
อ่า อ่าใช่ใช่ค่ะ
เออเนาะ เออ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าใครอยากมาก็ที่
ที่อำเภอแกลงนะคะจังหวัดระยองนะคะ
อ่า
มาได้
ค่ะ
คือถ้าสนใจยังไงก็
อ่า เนาะหรือไม่ก็เม้นนะคะเม้นใต้คลิปได้เลยนะคะว่าสนใจที่ไหนพิกัดอะไรยังไงนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะคะ
ไว้ที่ใต้ ใช่ ใช่
หรืออยากให้เราพารีวิวตรงไหนนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะติชมกันได้นะคะหรือว่าแบบถ้าถูกใจเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
พลังใบ